โอ้ยเน็ตบ่ดีเลยนี่
ใส่ไฟฟ้าสิ
ฮะ
โมเน็ตกูก็ไม่ดีช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร
เปล่าเรื่องรอมาเรียงเติ้ล
เน็ตไม่ดีหรอถ้าไม่ดีก็
มา ไปก่อน จะข่าวดู อาร์ตปากการแสดง
อยู่ที่ไหนในรัตติกาลมืดมน เรียกหาด้วยความระทม พร่ำเพ้อด้วยความตรอมตรม กับการรอรักกลับมา คืนกี่วันที่ฉันกล้ำกลืนน้ำตา ก่อนนั้นมีเธอดูแล ก่อนนั้นมีที่พึ่งพา แสนจะอ่อนล้า มีเธอ จะปล่อย ฉันเจ็บถึงเมื่อไรเธอจะหวนมา ฉันยังยึดมั่นสัญญาว่าเธอจะมา เคียงข้างกันต่อให้จะต้องเจ็บหรือตายจากไม่อาจ เฝ้ารอไม่ยอมเปลี่ยนผัน เท่าไร เฝ้าเพ้อแล้วเธอจะรู้บ้าง
ปล่อยสนากูปล่อยสนากู
อีกนานเท่าไร
มาแล้วพี่มี่มันจะระเบิดมันจะระเบิด
จิตใจ ดวงนี้
สวัสดีค่ะ มาดูว่าเน็ตดีหรือเปล่านะ ดูเน็ตให้หน่อย เน็ตดีมาก ต้นมึงลองดับไฟดู
งานงานคอมเมนต์เลย
อีกนานเท่าไร
ดับไฟ
เธอจึง ได้ยิน
มาหอน
เสียงนี้ วันไหนหากได้พบกันเหมือนดังสัญญา
กูยัง ต้องมาดิฟังเสียงเพลงลง สวัสดี
ฉันจะไม่
กินตำยักษ์โม่ดิ
ไม่เธอจากไป ไม่ว่าฟ้าดิน จะ
อันสวัสดีพี่น้องฝ่ายสุขุมสกอนนะคะมื่อนี้พบกับตำฮาโลวีนนะคะตำได้ตำดีตำที่นี่ฮาโลวีนสาว
เป็นรักกล้วยมาแต่ใจมัน
รอแค่เธอ
โอ้ ถ้าจะว่ามือเป็นผีอย่างผีไม่ทั่วหรือเปล่า
ว้าว
ผมไม่ซี่เหรอ
แม่หยังคะเท่าไหร่อีหยังคะ มือนี่ ฮาโลวีนสาวเลยเนาะสีสวยก็ยั่วเลยเนาะเอาตำเลยมาบันนี้ต้นเพลงต่อไปเพลงอย่างตอง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า หมุนตัวโชว์ชุดก่อน
เปิดบ่ายบ่ายสี่ทิศกัน
บ่ายสี่ทิศก่อนแหม
มาสิทิศมาสิทิศ
เพลงอย่างนี้ตอง
มาสิทิศ
สวัสดีพี่น้องป้าใหม่สุขุสุขนนะคะวันนี้พบกับแตงโมค่ะคลื่นเหงาสาวเว้าพื้นในตำฮาโลวีนวันนี้นะคะวันนี้มีเมนูเมนูตำอะไรดีคะคุณออน
วันนี้จะเป็นตำเอ่อตำแตง
ตำแตงแล้วตำอะไรอีกคะ
ตำแตงแล้วก็ตำซั่วแล้วก็ตำซั่วใส่แคบไก่
ได้ค่ะสวัสดีพี่น้องป้าใหม่สุขุสุขนนะคะวันนี้พบกับคลื่นเหงาสาวจันเพชรสุขสวัสดิ์สบมันเครื่องกาวความเจ็บในความไข่ลังโฮม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอีผีนางตาย
ไปผู้ใดมาอย่างแกหล่อนเจ้าของสวยไรกี่ผีปากมาแดกนี่ผู้ใดมาอย่าง สักพยานผีแท้
ผีไม่ซั่ว
ปากเวอร์มาก
เดี๋ยวมาปากเวอร์สวัสดีหลายคนนะคะสวัสดีเอ้ยตำกระเพาะหมาพนนะเออ
เขาบอกว่า
ตำยังกันอยู่ในใจนะจะสยอสอรอหลายพันผู้หายมาสันคือนี่คือคางผู้ใดสิมาอยากคะ
แม้แต่งหน้าก็เหมือนผี
สวัสดีจ้าหนุ่มบ้านสวัสดีหลายคนนะจ้าสวัสดีใจน้อยหมอยดกค่ะสวัสดีหลายๆคนน้องกวางโอ้ย
เขาถามว่าจมน้ำตายเหรออืดมาก
โอ้ยอย่ามายุ่งว่ะ
เขาบอกว่าฉากเวอร์มากเขาบอก
เวอร์บังอลังการค่ะวันนี้นะคะวันดีตากีเลยนะอ้วนมาสั่นคอหมูทอดยังไปไทยลูกน้ำเก๋วเอ้ยเขาจะอยากยังอีปอบแล้วมึงกินตัวพันมาสั่นบริษัทนมเปรี้ยว
พี่หมวยมาแล้วพี่หมวยพี่ห
จำกัดแห่งประเทศไทย
มาตามเพลงเลยต้องเต้นตามเพลง
มวยมา
วันดีมวยโซฮอน โอ้ยตองบอลเลยจะมาเพ่งอีเนี่ย
ตามเพลงเลย
เขาบอกว่า
ไม่ต้องเต้นตามดีเจ
ไม่เอาแล้วเต่างอยให้แม่นาคอุ้ยไม่ใช่แม่นาคสิ
เต้นก่อน เต้นก่อนห้ามพูดเออ
เขาบอกว่าไปลักกล้วยที่ไหนมา ดูแลไลฟ์แชร์ให้แตงโมด้วยนะคะวันนี้นางกลับมาแล้วค่ะกับการไลฟ์สดนะคะ
อาพี่น้อง ตองกูสร้างเพลงไป
โมพี่มวยบอกว่าเพิ่งตายทำไมขึ้นอืดเร็วจัง
ก็ถือใจ ไม่มีมวยจะยักปากดีเจ้าสิบ้าบาเจ้างามีอย่างแล้วมาพันผู้ให้พระสันคือนี่คือค้างนี่ผู้ใดสิไม่อยากทุนันให้ฉันถามนะ
โม มีคนชมมึงบอกว่าพี่โมเป็นคนอับปี สองพันสิบเจ็ด
แรงมาก
เขาถามว่าเจ็บคอไหม
ไม่เจ็บเว้ยคนเรามันมันมีสันดานของมันอยู่แล้ว
เอาเฮียลนหน้าผากได้หรือเปล่า
ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันไหลเว้ยซีรีส์มันไหลออกมา
เขาบอก
มาดีค่ะ
ทำไมไม่เปิดพัดลมให้มันอันนี้หน่อย
สองเพลงคือบ่ค่อยดังค่อยยังบุไม่น่าเป็นฮอนเอาเป็นอยากโชดเต้าจังไรบูสวัสดีแม่ป้าพอลูกหลายๆคนนั่นแหละเออมันนี่ตำกับบ้าไปตำยังมันอุ้ย
เอาแตกเอาของแตกอีก
แม่นาคใช้อารมณ์นิดนึงอุ้ยไม่ใช่แม่นาคค่ะ
ไม่น่าใช่ไหมน่า
มาตำยังเวียน
เอาเลยสวัสดีสามพันคนค่ะ
เป็นการทั้งสองคนงานเพลง
เอาขั้วยั่วยั่วขั้วเอา
ไปค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยากอยาก
โอ๊ยฮาว เต่าง่ายเต่าอะไรเต่าง่าย เอาเต่าอะไรจะมีน
อาตามเนี่ย ตำแตงตำแตงตำแตง
ได้
เขาว่าเหมือนผีที่โดนเย็บตายยาบอก
ผู้ใดเบ้าอย่างคะ
เขาบอกว่าคิดถึงแม่ผอมาก
บัดดี้หลายๆคนที่เขามาใหม่เนาะ
หายไปไหนมาเขาถาม เขาถามว่าหายไปไหนมา
วินมหลุดนะแม่
โอ้พี่ตาลบอกว่าเปิดควันหน่อยเขาเปิดแล้ว
เปิดแล้วมันแข็งแล้วแม่
หมดแล้วเหรอ มันเย็นไหมนี่
ตามไง
จะได้ความกี่หอยคิดถึงนะคะพี่น้อง อย่าอย่าให้กันแบบนี้
เขาบอกว่าช่วงนี้สนับสนุนโดยอะไรคะพี่โม
สนับสนุนโดยปลาแซ่บปลาหนัวแม่บัวเรียนค่ะนัวถึงหีถึงแตกซื้อเป็นของฝากกลับบ้านฝากแม่ฝากลูกฝากเต้า
อ่า
ทำอะไรคะคุณเมน
ขอเลขด้วยแม่ป้าเป็นผีขอเลขนะ
ตำแตง
เลขหวดสิมานี่นะคะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเออหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเลขซื้อเอาบนล่าง
โมเขาบอกว่าที่มึงหายไปโดนยอดมึงตายกลับมามันนี่เป็นผีคือคือพ่อ
ผู้ใดมา
แฟนคลับ
อ้าปากฉันจะเหยียบแขวนะคะ ปานามาปานามา
พนาภาพนาภา
ปานามาเลย
เออไปปานามา
ต่อไปมันเหตุกันครับมื่อนี้ฮาโลวีนสวัสดีพี่สวัสดีน้องสุกูสุขคน
เขาบอกว่าโมมึงงามหลาย ไอ้อ้วนอุ๋งอุ๋งเขาเรียกไอ้อ้วนอุ๋งอุ๋ง
โอ๊ย
โมแฟนคลับว่า
ผู้ให้คักซะ
กลับมาบัดนี้ตายทับตายทีมซ้ำมาทัน
ตายมาตายแล้วสิแบบน้ำมูเจ้าหรอกกอนมูนั่นน่ะ
อมเพี้ยนหรือบ้างเนี่ย
โอ้ปากเหม็นมาก
เฮ้ยจุดใหม่จุด
ปากเหม็นมาก
ปากเหม็นมาก
ปาก พี่หมวยบอกว่า
เออมีมีกาไฟมีกาไฟ
Happy birthday to you Happy birthday ไม่ใช่หมวยเนาะ Happy birthday to you
พี่หมวยบอกว่า
เอาเสด็จปานามาไปยัง
พี่หมวยบอกว่าเมื่ออื่นเลขออกเลขไหน พรุ่งนี้เลขออกเลขไหน
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเสื้อรถหนึ่งเก้าเจ็ดกลับไปกลับมา
เอาภาพภาพภาพเต้น
อ้าว
เออ
เอาสิเอาสิโมนมออกนมออก
อุ้ยหรอมีนมด้วยหรอ นี่มันนมหมูนะ
มาเร็ว
เอาไหมเอาไหมกูเต้นเพราะคักเอาไหมดู ภาษาป่านามามันจะมาสู่กูได้ตีมือหนีผู้ใด ยี่ไรบักใด
ซิลิซิลิเออเออเออ
ท่าเต้นแก่มาก
อัน
มาแล้วขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ
สวัสดี
ฟ้าวว้าวหลายขอบคุณพี่น้องมาบ่ายทุกคนยังติดตามนางอยู่นางยังอยู่คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยพูดได้สิวะ
สวัสดีสี่พันสองร้อย คนแล้ว
วันนี้จะมีนมีน
สี่พันสองร้อยคน
วันนี้จะอียังกอ
ไอ้เหี้ย
อ่ะปานามามาแล้วจ้า มันไม่มามันเป็นดนตรีที่เลื่อนไปแล้ว
มัน
ไป ยัง
มันจะมีอีกไหมต้น
มี
มันจะมันมีแต่ช่วงแรกที่เป็นซิลลี่ซิลลี่
พี่มวยบอกว่าไม่เหมือนปานามาเหมือนปลาโลมา
จะป่าโลกป่าตัวนี้เป็นที่แม่มวย
ไม่ใช่หมวยจะว่ามันอย่างนี่มีดนะนี่ นั่งไปฟันฮอตกรุงเทพ มันไม่มาแล้วมันมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
เขาบอกว่าอีสัตว์ตำได้แล้วเขาพูดอย่างนี้
ตำบักแตงนะนี่ มุนีผีตำบักแตง อาจจะผู้เจ้าชิมนะคะผู้ใดมาอย่างกะ
เขาบอกว่าน่ารักขำมากน่ารักขำ
เออ
ค่อยหัวมาเศร้าสมกับการรอคอยมาสั่น
มาก
เออรอค่อยไข่รถ อ้าวกูคือไม่ได้เป่าเสียงอีสานแต่สู
เป่าเพิ่งอีเปมแน่
อีเป็บติ สวยหลายล่ะสูจากเห็ดนม
เป็นไงเป็นไง
แล้วมันต่อเพชรพันยุบังปากเพราะนั่นหนวดเนาะถือต่อเพชรนี่ผู้ใดสิมาอยากมาอีคู่เปรตมันคำว่าเมืองบลสู
เอเอ
ผู้ใดมาบ้างอีก
เต้นแรงมาก
ตามมือนี้กินมืออื่นเขาบอก
ตักแม่มันใส่แม่มันหมดหน่วยศูนย์กินแม่ไม่รอด
เอาเอาดีๆไอ้เหี้ย
มองเถอะ
เอาเต้ยพี่น้องปรบมือให้นางหน่อยค่ะทุกคนปรบมือให้กูแน่กูเมื่อย
อ้าวเหรอมือบอกมือ
ว่าต้องกินจากมือดิ
เต้นอีกแล้วอีสัตว์เต้นอีกแล้ว เออเออ
เออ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 
เป็นท่าเต้นของสาวๆนะจ๊ะ
เขาบอกว่าผีตายทั้งกลมเหรอครับต้องพูดอย่างนี้
โมฟองเบียร์มาโมกาโมกา
อ๋ออีฟองเดี๋ยวอีมัวแซกอีพีปอบมึงไปหาผู้ใดมาสีอีเทาเทามาอยู่สมเทาไปหาเกลอยมาสีน่ะผู้ใดสีมามากูนั่นทั้งโตโตนั่นมัวแซกกระใดอีหนึ่งมาอีหนึ่งก็เลยกะลีสมใจได้อมค่อยเห็นซัก
ป้าต่ายบอกว่าความจริงไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้
ป้าตายอย่าพูดมากแอปแกในเมืองไปไม่มีใครหิวหรอกแกจะเจ้าหัวงอกมาแหงแล้วหยุดได้แล้วไปหาหมาหากูไว้เคี้ยว
มีบุญมีงานทุกบ้านต้องมีหมอ
ตำบักแตงเลยสุดจะได้กินดีบ่ได้มือนี่
เอออีดอกไม่ได้ทำสักที
อ่ะเดี๋ยวน้องตำให้แซ่บๆนะจ๊ะ
ความจริงไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้
ผู้ใดมา
ป้าต่ายไงป้าต่าย
ป้าตายตำแตงวันนี้
มาแล้วเพลงหมู
ว้าวกูสร้างเพลงนี้ที่สุดมอบให้ฟ้องเบียร์มุกามุกามอบให้ป๋าตายแล้วก็หมวยโซฮอนแล้วก็เลด้านะจ๊ะ
เออดีเจดีเจดูดู
ดีเจพี่โมวันนี้นะ เริ่มแล้วค่ะกับค่ำคืนฮาโลวีนของเรานะคะทางคืนเก้าสิบเอ็ดจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ มอบให้อีเติ้ลนะคะเพลงนี้ อ้าวคลิปยังไพ่บาดีไฟนี้ก็ซื้อมาลอง
เออ เนาะ
อ่อนระบอยอยากข่าว
มันเป็นเพลงตัวเองเนาะก็เลยร้องได้
มอบให้หลายๆคนหมวยโซ่ฮอตมูนี่หลายๆคนอยู่
พ่อเบียร์มาจะเขาไปเหยียบปากมึงตอนนี้
มาเลยพยาดอก กูเริ่มเมื่อยแล้วได้แบบนี้โอนมึงจะตามยังมือนี่
อีชาดว่ามึงคือจะกองกี่งัว
แรงมาก
มีคนบอกว่าขออโหสิกรรมเข้ามาดู
ที่บอกว่าเอาหัวที่กับพ่อมึงติกูบ่ทันได้ตายมึงบอก บักผีจอนอะผากมึงกูบ่ทันได้ตาย สิมาโหสิกรรมเอียงมาผากกีสิมึง
ได้ปะ
ว่าโหจะมาข้ออีสานมากกูซ้ำใจนั่นน่ะเขามากกูบ่ประเทศตอนนี้กูมันเป็นพ่อยายองพ่อยายองเสียงอีสาน
เอาเอายอมแล้วเอายอมแล้ว
เอายอมแล้ว
ยอมไป ยาเด้อมึงนี่ยาเด้อ
ได้ครับบอกว่าเปิดเปิดไล่โซให้ร้านเบิ้งร้านไล่ให้แล้วตอนนี้ร้านว่าร้านย่าน
ซื้อกลับมากับซองสุจิกินมันบ่สุจิกินมันบ่ดี
อะไรดิอะไรดิ
กูตายเป็นผีแล้วกูยังนัวคือเก่าอยู่มาแดกแซ่บปลานัวแม่บัวเนี่ยซื้อไปสิแตกเป็นบ้าคือสิแตกตะคอยอยู่นั่นโปรแกรมบีทองโหลดมานี่อีนึงคือกันอยู่นี่ ผีมาเลยมาสิเศร้าออกฮอนจักเทียดอก ตายแล้วก็ยังสิกินปลาแดกอยู่เดี๋ยวนี้ไปซื้อมาสิแตกศูนย์แล้ว
เลิศ
ขอบคุณ
เขาคือโมเขาบอกว่าโลโก้แม่โบเรียนดูหลอนๆฮาโลวีนแหม
เออแล้วตายตลอด อย่ามาแม่แม่ตายแล้วสาธุสาธุ เออย้อยมาฮาราเมียนอย่ามาพากันซื้อที่แตกซื้อยากซื้อแค่แล้วถูกไปซื้อน้ำปลาแดกมาแซ่บแล้วมากิน
ฝรั่งบอกฝรั่งบอกว่า
นี่แม่บัวเรียนนี่แม่บัวเรียนตายไปยังนัว
ฉันไม่สามารถหยุดหัวได้
ยังก็ต้น
ฝรั่งบอกว่าฉันฉันไม่สามารถหยุดหัวได้ฉันคำตลอดฝรั่งบอก
ผู้ใดมาฝรั่งข้างไหนอีก
นี่เขาพิมพ์อังกฤษมาก
Thank you so much every day you
เขาบอกว่าเอาน้ำให้เอาน้ำให้ดื่มหน่อยนะ
ไม่หิวเว้ยวันนี้
อ๋อ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
ฟรีทั้งฟรีสัตว์ไม่อร่อยให้รู้ไป
โอ้ เอาตามยังแน่ก่อนตามมักแตกเลยเนาะแอบไปน้ำกูในถอนบ่แซ่บ เออ thank you so much ฝรั่งที่เข้ามาดูกันเด้ออยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีฮีเด้อ you know the joy you know the joy my friend ที่อิส <laughs> เรียนสมัยปหายังจำได้อยู่
โม่เขาว่าหน้าเริ่มหยดแล้วออเดียนออกไกลๆเนี่ย
เขาบอกเขาขำมันแบบอันนี้
โอ้ยใส่แล้วไม่ใช่หรอ
ใส่แม่มันอีกรอบ
เขาบอกว่า
น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ
เขาบอกเขาขำที่บอกว่าไอเนี่ยแม่บุญเรียนดูหลอนๆ
เออแม่บอกเรียนแกตายไปนานแล้วอย่าว่าแก
ตายจริงเหรอมึง
ตายแล้ว ผู้ใดว่าหยังบุเอออีสานใช่อีเก๋รอแห่งประเทศมอขอไงจะเป็นเมืองลำจะเป็นปตาซีเนาะแล้วบางตัวกินมาทันคือใส่กรอกเนี่ยนี่
ทำไมเห็น โม
ผู้ใดเอกมันใจกูสิได้
ทำไมเห็นดังมาไม่ดังคนบวมมาหันคืออย่าง
ไปเห็นหาแตกเอียงเข้าไปยิบปัวโปเตมัดนี่นี่มาส่งอะไรกับท้องนี่กูจะเก็บบัตรบัตรละยี่สิบบาท แล้วบางกากบากกึกวึกยุมันใจยังก็ดอกกระเดียแท้
มีคนบอกว่าไม่เหมือนผีเหมือนอึ่ง
ว้าว ก็เหมือนอยู่นะสวยอยู่นะ
โมเขาบอกว่าเขาบอกว่าช้างตัวนี้เก่งว่ะใช้งวงตำส้มตำได้ด้วย
ผู้ไหนมา
แฟนคลับ
อ้าปากสิคะน้องจะได้เหยียบปาก
สากเซงว่ามารู้ว่าคักแหละสากเซงว่าตับหงคักกว่า
เขาถามว่าปลาร้าแม่โบเรียนซื้อได้ที่ไหน
ในเพจปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนะคะพิมพ์ว่าปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนัวถึงนี้ถึงแต่ตายไปเป็นวันฮาโลวีนยังได้สแต็กแดก
รูปแม่โบเรียนก็ขึ้นเลยปะรูปแม่โบเรียน
ผู้ใดว่าอย่างอีกนางชฎาพรว่าอะไรนี่ อืมยังไม่แอบแม่ใช่กันทอ
ไหน
น้ำเหลืองไหล
น้ำเหลืองไหล
รายการมือปราบสัมภเวสี
บ่ได้กินหรอกนะโคกอุ้ยกำลังนัวเลยแม่
อีดอกไม่นัวไงล่ะ
ไป
ชูรสห้าทัพพีสัตว์
กูขอปานามาอย่างนี้กูมักมาก
อีฉันอีฉันบอกว่าแรงนะ
ขอดีเจไข่เค็มหน่อย
อืม
อ้าว
เอออะไรเอออะไร
อุ้ยอร่อยมากเลยอร่อยต้นอร่อยโอ้
อืม
โอ้โอ้
อร่อย
แปลกๆมึง
โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วเจอกันเจอกัน
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เต้นก่อนเต้นก่อน
ซีรีส์ซีรีส์เออ
ถ้าเต้นแก่มากอีสัตว์
โอ้เขาบอกว่าให้เอาข้วยต่ำแท่นสากเลยบอ
ผู้ใดจะมาบอกมาบาอย่างผู้ให้มาสั่นคือเอิงคือเผาเนี่ยวะ
เอ๊ะแต่ว่าขอให้ไปดีนะครับกษัตริย์
ไปดีนะครับผู้ชายบอกไปดีนะครับ
ไปแล้วบอกตอบ
เออ
กูชอบตรงเนี้ยไว้อะไรให้คนที่เข้ามาดู
จานมาสิหนุ่ย
มีคนบอกว่าคนอีสานเขาชอบกูทั้งนั้น
<laughs> พี่น้องคอยเบ้าคำหยาบหลายแห้งมันนี่คอยหาวหลาย
ขอโทษแฟนคลับแบบนี้เมื่อกี้เธอด่าเขา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เป็นการหยอกทักทาย
ว่าหยอกกันเฉยๆนะคะไหว้สี่ทิศก็ได้
เอาว่าหนึ่งสองสามสี่
ห้าพันคนแล้วโม
เออยังติดตามกันอยู่เนาะสวัสดีค่ะหนูเล็กมาค่ะนี่กำลังใจเลยอีนึงอีเถ่าๆอยู่ในเมืองนั่น
เออ
มันใจว่าสันผิวมันดำว่าสันมันมาเป็นแท้แล้วนะมันคือจะไฟจูดกี้มากนี่ไม่หลายผิวดำว่าสันไม่ได้ไปคอฟันหลอกจอกดอกยิ้มออกมาดิโอ๊ยกลัวมันกำแพงวัด
เออ
<laughs> โอ๊ยได้ว่าให้คอสมันนี่มวนเด้
หนูเล็กมาค่ะหนูเล็กมาค่ะ
อุ้ยแต่ว่าดังกูก็เป็นมุมมุมวะ
หนูเล็กมาค่ะ
อุ้ยหน้าหน้ากูแย่อยู่นะโอน
เขาถามว่าอึดขนาดนี้ตายนานหรือยัง
เออ
เข้าเสื้อจีรามาแล้ว
สวัสดีจีราเลอัพนะคะสวัสดีเอ่อแฟนตานะคะและหลายๆคนค่ะ
เขาบอกว่าขออโหสิกรรมให้คนที่เข้ามาดูอีกรอบ
คนจะกลับจะเดี๋ยวประเทศตายปอบ
เขาบอกว่าคือว่าเห็นไซบักนาวลืมไซอยู่หรอ
แมนบอมี่ <laughs> ตำหวานมือเหนียวมันมีบัง เอาน้ำส่งสายชั่วมาใส่ก็สั่น แซ่บนุ้ยเอามาจานมา สิบ้าหอจิกรรมเงี้ยมันทำให้ตายเนาะสัว
เขาบอกว่าทาเต็ดปะนะไม่ยังทาเต็ดคนแก่ของร่างกายเขาบอก
โอ้ย
ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อพะนะ
อยากกินที่อยากกับเขามาชมมาบอกเด้อสิใส่บาตรไปให้
ฮะ ไม่มีไข่ต้มไข่อะไรทั้งสิ้นวันนี้ตามตามอารมณ์เข้าใจไหม
ว่าขึ้นอุ้ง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 
มันอยู่นี่แหละยี่อุงอุงเอาตามแตงแล้วแล้วเราไปกิน
แดกได้ป่ะอีสัตว์
แดกได้
พี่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 ว่ามึงก็สวยเนาะหญิงอะสั
ทีมงานทีมงานน้องทีมงานเอาลงถุงดำเลยลูกถุงดำเลยทีมงาน
อันสัญญาเน็ตบอดีแล้วนี่คนเมืองออกเข่าไปเข้ามาเลย
รู้เลยวะเก่งคักหลายก็สิตายทีมมัน
เอาตามยังเอก
อันจะล่าไล่ซื้อเด้อกูจะคิดทอดบางสกุลให้เล่าแน่พะนะ
ว้าวผู้ใดล่ะสัว ต้องกูขอเพลงใหม่แน่
ขอ ขอเพลงเดปาซิโต้ด้วย
อ่ะ บอเพลงนั้นอย่างกระตุงตุงอุ๋งอุ๋งอย่างไรก่อน
ใส่อีกใส่อีกมันหน่อยโพดทุรสน่ะ
ยัง
มันหลายแล้วลูกเอ้ย ตำนี่ตำไม่ไม่เล็กนะครับแล้วตายแล้วจะได้ไปกวดน้ำไปแล้วเมนูเล็ก
เดปาซิโต้มัน
ผู้ใดมาอย่างคะโอ้ยคือผู้เฒ่าเดี๋ยวมันว่าอัน
เขาว่าส้มตำอะไรอะใส่แต่ชูรส
อุ๋งอุ๋งมันว่า
น้องพ่อมาน้องพ่ออยากกินแล้วบอกน้องพ่อมาขอเอาเลย
มามากินรถผู้ใดอยากกินตับกหุ่งนัวมามาเอาตับกหุ่งสู้เราไปกินรถมันจังนัว
ฮะแม่จะตำมงสโลซูกินมาด้วยมาแล้ว
อุ้ยทำไมต้องให้ผีเต้นแบบนี้วะไม่เอาได้ไหม
ฮอนฮอนฮอน
เขาบอกว่าเขาสงสารเข็มขัดสงสารเข็มขัดจ้ะ
อ่ะ
เออเออเออ
โมมันต้องเน้นช่วงบั้นท้ายช่วงก้น
เน้นเน้นเน้น
เน้นเอาเอาเอาพาไปข้างหน้าให้มันเห็นดากเออ
ว่ามันยาวไปนะโจงกระเบนเนี่ย
เออ
ยาวอ่ะ ป้า
มันต้องทำสั้นว่ะ
จะบอกกูเห็นอะไรนี่ไรกูรำคาญต้นกล้วยผู้ใดไปแล้วของเขามานี่มันอย่างไรวะ
เอาเอาให้ลูกสาวก่อน
มีฉากนั้นฉากนี้มาดีดีเออ สั่งไปมันแล้วก่อน มีมาชิม อุ้ยมีกินไม่ได้
ผมโดยเกียรติสยองชุดโดยอาสวา
ผู้ใดบ้า ปากดีๆแท้ ยานะคะ
ด้าป่านนี้ถือว่าได้ตายรอบสองถ้าตีปากม้าก็ได้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้ยังกับเขาฟันบอกเด้อยายเขามา
เออ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะงวดที่จะมานี้นะจ๊ะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเออพากันซื้อรถคือกูว่าฟ้าเลยกูเอาลงเลยดิ
ผีนึง ผีนึง
เอือง
มีคนบอกว่าช่างภาพแล้วชอบภาพเราประกวด
สองกับเปิดเพลงฟอนเพลงรับนั่งไห้นั่งเอยไป